สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MINDAR NAMEK กันนะคะสำหรับใครที่หลงเข้ามาดูช่องเอดีแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ดีด้วยนะ ก็อยากจะได้กันเลยนะคะ ดูและคอมดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ดีด้วยนะ แล้วชุดที่เออแล้ววันนี้เอดิก้าก็จะมาแจกชุดคู่นะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยนะคะ ก็จะมีชุดแบบนี้นะคูเปอร์ชุดคู่นะคะของร้าน DCy นะคะ ก็จะมี เก้า สไตล์นะ เก้า สไตล์ เก้า สี เนี่ยก็มีชุดคู่ด้านขวาด้านซ้ายนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็ร้าน DCy เหมือนกันค่ะ ก็จะมีชุดคู่สีดำแล้วก็สีฟ้าเข้มนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็คือรู้สึกว่ามันจะเป็นชุดแบบสวยมากเลยนะคะสำหรับเอดีก็คือเหมาะสำหรับคู่รักมากเลยนะคะ แล้วต่อมาก็เป็นชุดสไตล์แบบ bad bad หน่อยนะคะ ก็เป็นร้าน DCy เหมือนกันค่ะ ก็อย่าลืมไปเยี่ยมชมไปส่องดูนะคะ ร้าน DCy ก็จะมีเฮดให้เราด้วยนะคะ เฮดสวยๆให้เราซื้อ ให้เราไปลองดูได้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นชุดสไตล์แบบ อืม แล้วก็ไม่ดูเหมือนกัน แล้วก็ไม่ค่อยจะเก่งเลือกสไตล์สักเท่าไหร่นะ ก็ไปลองส่องดูกันได้เลยนะคะ ร้านชื่อ DCy D นั่นแหละ DCy ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ดีด้วยนะ แล้วก็ก็เป็นชุดแบบลายตารางแบบนี้นะคะ ชุดคู่นะคะ ก็ฝากร้านด้วยนะคะ ร้าน DCy นะคะ ก็อย่าลืมไปส่องดูนะคะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวเอดี้ก็จะแปะลิงก์ชุดให้นะคะด้านล่างนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ และจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะ บ๊ายบาย